วันนี้ของที่เราจะมารีวิวครับเป็นตัวนี้เลยสว่านไร้สาย Puma เป็นแบบ brushless 3 ระบบเจาะได้นะครับขันได้นะครับแล้วก็เจาะกระแทกได้ชาร์จ 1 ครั้งนะครับสามารถใช้ใบพายตัวนี้เนี่ยเจาะไม้ที่มีความหนา 37มิลลิเมตรได้ถึง 50 ครั้ง ตัวนี้เนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้นเป็นอะไรที่ถูกมากๆสวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่บ้านนะก็ไม่ได้ไปที่ร้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปรีวิวรถแต่วันนี้นะครับเราจะมีช่วงใหม่ของเรานะครับเป็นช่วงแกะกล่องรีวิวช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีหลายๆคนส่งสินค้าเข้ามาให้เรารีวิวนะครับรวมถึงเป็นของที่เราจะต้องใช้อยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับผมเห็นแล้วว่าส่วนใหญ่แล้ว FC ของผมหรือว่าคนที่ชมในช่องเราเนี่ยก็จะชอบ DIY นะครับบางคนก็จะเป็นอู่นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยอยากที่จะมีเครื่องมือไว้สำหรับทำรถหรือว่าทำอะไรที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับเราก็เลยมีช่วงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบเป็นรีวิวของใหม่นะครับเราจะใช้ชื่อช่วงนี้ดีกว่าแกะกล่องรีวิวบางอันก็มีกล่องบางอันก็ไม่มีกล่องอย่างยางอย่างของบางอย่างไม่มีกล่องแต่เราจะใช้ชื่อช่วงนี้แล้วกันนะครับวันนี้ของที่เราจะมารีวิวครับเป็นตัวนี้เลยสว่านไร้สายครับจาก Puma นะครับตัวนี้เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือราคาเนี่ยถูกมากเดี๋ยวเราจะบอกกันว่าราคาเท่าไหร่แต่เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสว่านไร้สายแบบ3ระบบนะครับ3ระบบยังไงตัวนี้สามารถขันน็อตได้นะครับนี่ขันน็อตเวลาเปลี่ยนโหมดเราก็จะปรับแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขันน็อตเป็นรูปสกรูนะครับอันที่2นะครับสามารถเจาะได้นะครับก็คือเป็นรูปของดอกสว่านแล้วก็อันที่3ครับก็คือสามารถเจาะกระแทกได้นะครับเจาะกระแทกเนี่ยสามารถเจาะปูนได้นะครับรวมถึงสามารถขันน็อตนะครับที่มันจะต้องมีการกระแทกเพื่อให้มันเข้าไปแน่นๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ torque ได้นะครับนี่สามารถปรับ torque ได้กำหนดได้ว่าเวลาขันเนี่ยเราอยากที่จะให้ขันแน่นขนาดไหนนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้มีทั้งหมด20ระดับนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเร็วรอบครับตัวนี้เนี่ยปรับ speed ความเร็วรอบได้2โหมดนะครับก็คือเป็น low นะครับกับเป็น high สำหรับเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับหรือว่าสำหรับอยากที่จะขันเบาขันแรงก็คือสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ brushless นะครับ brushless ก็คือเป็นแบบไร้แปรงถ่านนะครับพอไร้แปรงถ่านเนี่ยในเรื่องของการ maintenance นะครับก็จะแบบไม่ต้องไปบำรุงรักษามันเยอะนะครับรวมถึงอายุการใช้งานตัวนี้เนี่ยก็จะยืนยาวด้วยนะครับแล้วก็ความร้อนตัวนี้เนี่ยก็จะมีความร้อนสะสมน้อยนะครับเพราะว่ามีในเรื่องของการออกแบบนี่ออกแบบด้านหลังนะครับเห็นไหมมีรูระบายอากาศนะครับจากตัว brushless เลยสามารถที่จะถ่ายเทอากาศออกทางนี้ได้เลยนะครับมีทั้งตัวด้านหลังแบบนี้แล้วก็มีด้านข้างด้วยทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับหน้าตาก็สวยงามนะครับตัวกิฟตัวมือจับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นยางจับกระชับมือนี่แล้วก็ในส่วนของตัวไหนก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการกดมีการปรับได้นะครับเขาจะเป็นสีเหลืองเหมือนที่ผมเคยบอกไปเมื่อตอนรีวิวคราวที่แล้วนะก็อย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัวกดก็คือเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ตัวปรับเข้าออกนะครับนี่ใช้ปรับจากตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือถ้าเรากดฝั่งนี้จะเป็นการไขออกนะครับถ้ากดจากฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นการไขเข้านะครับแล้วก็ถอดแบตแบบนี้นี่นะครับ เห็นไหม หน้าตาดูโอเคแล้วก็น้ำหนักเบานะครับกระทัดรัดนะอันนี้สามารถที่จะพกพาได้แบบสะดวกสบายมากๆนะครับตัวแบตนะครับแบตเขาให้มาเป็นแบต 20 โวลต์นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะความจุอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาเคลมมานะว่าสำหรับเจ้าตัวสว่านตัวนี้กับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเห็นว่าเล็กๆแบบนี้ความจุแค่ 2 แอมป์เนี่ยชาร์จ 1 ครั้งนะครับสามารถใช้ใบพายนะครับใบพายแบบนี้เนี่ย ขนาด 22 มิลนะ 22 มิลก็คือจะใหญ่กว่านี้สามารถใช้ใบพายตัวนี้เนี่ยเจาะไม้นะครับที่มีความหนา 37 มิลลิเมตรเนี่ยได้ถึง 50 ครั้งเจาะได้ 50 รูนี่ถือว่าแบตเนี่ยมีความอึดมากๆเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะให้ดูด้วยนะครับว่าถึง 50 จริงๆหรือเปล่าต่อการชาร์จ 1 ครั้งแต่เดี๋ยวเราต้องเอาไปชาร์จก่อน 1 รอบนะครับอันนี้ก็คือเอามาลองให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญเลยก็คือตัวแบตนะครับเขาสามารถเช็คแบตได้อย่างนี้นี่อันนี้คือแบตเต็มมานะครับกดเช็คแบบนี้แบตเป็นสีเขียวก็คือเป็นแบตเต็มมานะครับ หรืออย่างที่บอกไปแบตบางลูกนะครับเวลาถอดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเช็คไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเช็คที่ตัวสว่านใช่ป่ะแต่แบตอันนี้ก็คือมีข้อดีตรงที่ว่าพอเขาถอดออกมาเสร็จปุ๊บ ก็สามารถเช็คได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับในกล่องของเขานะครับสิ่งที่เขาให้มาก็จะมีสว่าน1ตัวนะครับแบต1ก้อนนะครับประกอบมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเหน็บใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเหน็บกับตัวเข็มขัดนะครับหรือว่าสำหรับไว้คล้องเก็บอะไรอย่างนี้นะครับก็คือตัวนี้เขาให้มาด้วยนะแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็นแท่นชาร์จนี่แท่นชาร์จก็จะมีเป็นไฟบอกสถานะนะครับเป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับเวลาชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดงพอเต็มปุ๊บก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็เป็นใบรับประกันด้านหลัง นี่ อันนี้ผมบอกก่อนเลยดีกว่าราคานะครับค่าตัวเนี่ยถูกมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับสว่านที่เป็นลักษณะของ brushless นะครับตัวนี้เนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,990 บาทเท่านั้นเป็นอะไรที่ถูกมากๆนะครับแล้วก็หน้าตาอย่างที่บอกไปว่าโอเคมากๆนะครับมีไฟให้ด้วยนะตอนนี้เนี่ยเครื่องมือของ Puma กำลังทยอยเข้ามานะครับจะมีรุ่นใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบเลยก็สามารถเข้าไปติดตามที่เพจ Puma ได้มาเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันตัวสว่านตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงการเจาะนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวดอกสว่านนะครับอันนี้ก็คือใช้ได้อยู่แล้วอันนี้คือเป็นในเรื่องของการเจาะนะครับก็สามารถใช้ดอกสว่านเนี่ยได้สูงสุดนะครับก็คือ10มิลนะครับนี่เส้นผ่าศูนย์กลางของดอกสว่านที่จะใช้กับหัวตัวนี้นะครับก็คือจะใช้ได้10มิลตรงนี้ก็จะมีบอกไว้อยู่ว่าเป็น10มิล นะครับ นี่ ดอกสว่าน10 มิลก็จะขนาดประมาณนี้ นะครับแล้วก็ สามารถใช้ขันน็อตได้นะครับขันน็อตก็จะใช้นี่เลยนะครับเป็นหัวขันนะครับเป็นหัวขันลักษณะนี้จะเป็นหัวแบนหัวเหลี่ยมนะครับก็สามารถใช้ได้เวลาใส่เข้าไปตัวหัวของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นหัวเป็นแบบ grip lock นะครับก็สามารถที่จะล็อกได้แน่นนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายอย่างเงี้ยก็คือพอล็อกนี้ปุ๊บมันก็จะแน่นแล้ว ไม่ต้องมานั่งแบบใช้จำปาด้วยนะครับเพราะว่าหัวเนี่ยก็คือเป็นหัวแบบพิเศษนะครับที่สามารถใช้มือบิดล็อกได้เลยแค่นี้สมมุติถ้าปรับ low ถ้าปรับ low ฟังเสียงเสียงก็จะหมุนในรอบที่จะต่ำกว่าถ้าเป็น high เนี่ย รอบก็จะแรงมาก นะครับนี่อันนี้คือเป็นแบบเจาะนะครับแล้วก็สามารถใช้หัวประเภทอื่นๆได้อย่างเช่นเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีเป็นหัวที่เป็นบล็อกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกเบอร์ต่างๆนะครับไว้สำหรับขันน็อต นี่เป็นหัวบล็อกก็สามารถที่จะเปลี่ยนใช้งานได้แล้วก็มีลักษณะที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเนี่ยก็เอาไว้สำหรับไขน็อตที่หัวเป็นแบบประมาณนี้นะครับเป็นหัวหกเหลี่ยมเราก็จะใช้หัวต่อนะครับนี่จริงๆมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช้หัวต่อแล้วก็ไว้สำหรับขันได้ แบบนี้ เราก็เปลี่ยนเข้าไปได้เลยจริงๆมันมีความอเนกประสงค์อยู่นะมันสามารถใช้ได้หลากหลายสำหรับใครที่แบบอยากที่จะขัดอุปกรณ์ต่างๆเราก็ไปสามารถซื้อแบบนี้มาแล้วก็ใส่เป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับขัดอุปกรณ์ได้เป็นหัวที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะแปรงลวดนะครับแต่เป็นลักษณะของหัวที่เป็นหมุนนะครับมีหัวเจาะนะครับหัวเจาะหรือว่าพวกแบบคาบายหัวคาบายอะไรต่างๆก็สามารถใช้กับตัวสว่านตัวนี้ได้หมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test กันดีกว่ามาลอง test จากการเจาะกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการเจาะ น็อตเกลียวปล่อยง่ายๆก่อน นะครับ อันนี้จะเจาะแบบลักษณะที่ไม่ต้องเจาะนำจริงๆแล้วว่าเวลาเจาะไม้แบบนี้นะครับเราแนะนำให้ใช้ดอกสว่านเจาะนำไปก่อนนะครับไม้จะได้ไม่แตกแต่นี้เดี๋ยวเราจะลอง test แบบที่ไม่ต้องเจาะนำก่อน พอมันเข้าไปสุดครับอันนี้เราปรับ torque ไว้น้อยมันก็จะฟรีนะครับแต่ถ้าเราอยากที่จะอัดให้หัวจมลงไปอีกนะครับเราก็ปรับ torque ให้มันเยอะๆนะครับเพื่อให้มันอัดลงไปได้อีกนะครับหัวก็จะจมลงไปนะแต่เวลาขันน็อตแบบนี้นะอย่างที่บอกไปว่าพอเราไม่ได้เจาะนำเนี่ยโอกาสที่ไม้แตกก็จะมีสูงนะครับรวมถึงเวลาเข้าเนี่ยมันก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับก็จะต้องมีการค่อยๆนะครับค่อยๆเดินรอบไปแบบนี้ เพราะไม่งั้นถ้าเราหมุนแรงๆเนี่ยอาจจะหลุดหรือว่าอาจจะแตกได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเจาะนำนะครับเดี๋ยวเราถอดหัวออกก่อน นะครับถอดหัวออกก็ถอดง่ายๆเลยแค่บิดตรงเนี้ยบิดปุ๊บมันก็จะออกเลยนะครับเราใส่ดอกสว่าน นะครับเป็นตัวนี้น่าจะเป็น1/4นะครับ เวลาหมุนล็อกก็หมุนให้แน่นธรรมดามันก็จะแน่นแล้ว มา เวลาเจาะนะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นโหมดเจาะนะครับเป็นโหมดเจาะ ฮึบ อาจจะใช้ความเร็วรอบที่เป็นความเร็วสูงหน่อย เจาะนำสัก2 รู นี่นะครับพอเจาะนำเนี่ยเวลาเข้าก็จะง่ายหน่อยนะครับเราก็เปลี่ยนดอก จริงๆถ้าใครไวก็จะใช้ เป็นเทคนิคนิดนึง แล้วเราก็ปรับเป็นโลอันนี้เดี๋ยวผมจะให้หัวน็อตเนี่ยฝังลงไปลึกๆหน่อยนะครับเราจะปรับ torque สูงๆหน่อยแล้วกัน นะครับสักประมาณ16ประมาณนี้ แล้วตอนเจาะตอนเอาลงทีนี้ก็จะง่ายขึ้น อันนี้มันฟรีแล้วรูมันใหญ่ไป นะครับมันก็จะลงไปลึกอีกนิดนึง แต่อันเนี้ยคือพอดีว่ารูที่เราเจาะนำอาจจะใหญ่ไปนะดอกสว่านเนี่ยเหมือนจะใหญ่กว่าน็อตเกลียวปล่อยนะนี่เห็นไหม พอดอกสว่านมันใหญ่กว่าเนี่ยพอเวลาเราใส่น็อตเกลียวปล่อยเข้าไปมันเลยหลวมนะครับก็เลือกดอกสว่านเนี่ยให้ไซส์มันค่อนข้างพอดีหรือว่าอาจจะเล็กกว่านิดนึงนะครับเจาะนำแล้วค่อยเอาดอกน็อตเนี่ยเจาะตามทีนี้มันจะแน่นกว่าแล้วพอเวลาฝังหัวเนี่ยมันจะฝังเข้าไปได้ลึกนะครับ มาเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลองใช้ torque ที่สูงโดยที่ไม่ต้องเจาะนำแล้วกันเพราะว่าผมมีดอกสว่านเล็กสุดแค่นี้โอเค เห็นไหมอันนี้ก็จะเจาะจนไม้แตกเลยเห็นไหมครับเพราะว่าอันนี้คือเราจะใช้ torque ที่สูงแล้วก็จะอัดเข้าไปได้อีก ถ้าเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้ออ่อนๆนะครับก็จะสามารถอัดเข้าไปได้ลึกเข้าไปอีกนะครับอันนี้น็อตเริ่มเก่าแล้วนะโอเคเดี๋ยวมาลองใช้ใบพายดูนะครับมาลองใช้ใบพายดูบ้าง การใช้ใบพายนะครับก็จะประมาณนี้จริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าที่เขา test มาเนี่ยคือแบตตัวนี้แบต2แอมป์ตัวนี้นะครับตัว20โวลต์เนี่ยสามารถเจาะใบพายที่มีขนาด22มิลนะครับได้ถึง50รูนะครับแบตถึงจะหมดนี่อันนี้คือเป็นการการันตีความอึดของตัวแบต นี่ ก็ผมลองแล้วทั้งความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับความเร็วสูงดีกว่าอันนี้ถ้าใครที่เป็นสายช่างก็มาแนะนำหน่อยแล้วกันใช้ความเร็วต่ำมันก็จะช้านิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยใบพายของเราเนี่ยอาจจะไม่คมพอนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับอาจจะต้องเลือกใช้ใบพายที่มีคุณสมบัติหรือว่าอาจจะใช้ที่แบบแพงๆดีๆหน่อยถ้าอยากที่จะเจาะเยอะๆนะครับเดี๋ยวมาลองอีกรอบนึงมา ตัวรอบของเขานะครับตะกี้เนี่ยจากที่เราเห็นไปนะทีแรกผมลืมพูดนะครับตัวรอบของเขานะครับที่จะมีเบอร์1กับเบอร์2นะเป็น low กับ high เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเป็นรอบตัวเปล่าของเขานะครับอยู่ที่500รอบนะครับถ้าเป็นรอบต่ำนะเบอร์ที่เป็น low นะครับส่วนที่เป็น high นะครับจะอยู่ 1,500 รอบนะครับก็อย่างที่เห็นไปว่ารอบต่ำก็จะหมุนช้าๆถ้ารอบสูงเนี่ยก็จะอยู่หมุนอยู่ที่ 1,500 รอบแล้วก็ในเรื่องของ Impact นะครับตัว Impact Rate นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรอบต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 นะครับส่วนสำหรับรอบสูงนะครับจะอยู่ที่ 22,500 นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมี torque อยู่ที่ 45 นิวตันเมตรนะครับถือว่าเพียงพอกับการใช้งานตอนนี้ครับเราก็ warp มาอยู่ที่ร้านกันต่อครับเพราะว่ามา test ต่อที่ร้านนะครับตะกี้อยู่ที่บ้านเนี่ยกะว่าจะเจาะปูนไม่รู้จะเจาะที่ไหนนะครับมาถึงร้านเราก็เลยมาหาก้อนปูนนะครับเพื่อทำการเจาะนะครับนี่เราใช้ดอกเป็นดอกขนาด 10 มิลนะครับเป็นดอกเจาะปูนขนาด 10 มิลตัวนี้เพื่อใช้ในการทดสอบเจาะนะครับต้องบอกว่าตัวสว่านตัวนี้เนี่ยเขารองรับตัวดอกสว่านขนาด 10 มิลพอดีสำหรับปูนที่เป็นปูนแข็งๆแบบนี้เลยควรที่จะใช้ดอกสว่านที่เล็กกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวหัวล็อกเนี่ย มันจะทนแรงล็อกไม่ไหวนะครับเพราะว่าปูนแบบนี้ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆนะครับแต่ตะกี้เนี่ยเราลองใช้เจาะปูนตัวนี้นะครับซึ่งเป็นปูนที่มีความชื้นก็จะเจาะลงไปได้แบบสบายๆเลยลงไปลึกเลยนะครับจริงๆกำลังตัวเครื่องเนี่ยเหลือๆเลยนะครับแต่ตัวจับเนี่ยมันจับไม่ไหวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาให้เป็นสว่านนะครับเป็นสว่านเป็นขันสกรูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในการเจาะกระแทกเนี่ยมันก็เป็นตัวแถมมานะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตะกี้เนี่ยมาถึงเราก็ลองตัวอื่นอีกลองตัวขัดนะครับนี่ลองตัวขัดก็คือขัดสีนะครับลอกสีของตัวคาลิปเปอร์ก็สามารถที่จะขัดออกได้สบายๆเลยแต่แบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้มีคนช่วยกันจับนะครับเพื่อทำการขัดนะก็ใช้หัวแบบนี้ในการขัดได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเจาะรู นี่เรามาเจาะเพิ่มนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่รู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 รูนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคลมมาว่าสำหรับตัวสว่านตัวนี้ครับ ใช้กับตัวใบพายขนาด 22 มิลนะครับ สามารถเจาะตั้งแต่แบตเต็มนะ ได้ทั้งหมด 50 รูนะครับ กับเนื้อไม้ที่เป็นเนื้อไม้เนื้อแข็งนะครับ ซึ่งตะกี้เนี่ยเราเจาะแบบไม่ได้พักเลย ทั้งเจาะปูนนะครับ ทั้งไปทดสอบปูนที่เป็นปูนเนื้อแข็งที่เราบอกว่าเจาะไปเสร็จปุ๊บหัวเอาไม่อยู่ แล้วก็มาลองขัดนะครับ แล้วก็มาเจาะไม้ต่อ เราไม่ได้พักเลย สุดท้ายมันมีระบบ protect ครับ มันตัดเนี่ยเพราะว่ามันเกิดความร้อนสะสมครับ แล้วก็ตัดที่ตัวแบตนะครับ ตัดที่ตัวแบตแล้วก็มันจะหยุดไปเลย ตอนนั้นมันใช้ไม่ได้ อย่างที่เขาบอกมาว่าเขาเคลม 50 รูนะครับ แต่ 50 รูณที่นี้นะครับ ก็คือจะต้องเป็นการเจาะแล้วก็พักนะครับ เขาบอกว่า 50 รูเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าแบตมันอึดนะครับ แล้วก็ชาร์จ 1 ครั้งใช้ได้ยาวนานนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นงานหนักๆแบบนี้อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นการเจาะเนี่ย เจาะ1รูใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันจะต้องค่อยๆเข้าไป แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าตัวใบพายนี้ไม่คมมากๆ ก็ยิ่งใช้เวลานานนะครับ มันก็เกิดความร้อนสะสมนะครับ ก็เลยทำให้ตัว protection เนี่ยทำงานนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวแบตเนี่ยมันเสื่อมสภาพหรือว่าเสียนะครับ รวมถึงมอเตอร์ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย เรามีตัวบล็อกไฟฟ้าอยู่ที่ร้านพอดีเลยตะกี้นี้ตอนที่แบตมันตัดนะครับ เราก็เลยทำการเอาแบตของตัวบล็อกไฟฟ้าเนี่ยมาลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะมาให้ดูว่าตัวแบตเนี่ยข้อดีคือ ตัวซ็อกเก็ตเนี่ยครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ เห็นไหม ถ้าเราดูด้านในแบบนี้เราจะเห็นเลยว่าซ็อกเก็ตเหมือนกันนะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ แบตตัวสว่านไฟฟ้าที่ให้มานะครับ จะเป็นแบต 20 โวลต์นะครับ 2 แอมป์ ส่วนแบตของตัวบล็อกไฟฟ้านะครับ จะเป็นแบต 20 โวลต์เหมือนกันนะครับ แต่เป็น 4 แอมป์นะครับ สามารถใส่ทดแทนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนี่อันนี้คือข้อดีสำหรับใครที่ซื้ออุปกรณ์พูม่าไปนะครับ แล้วเป็นอุปกรณ์ไร้สายแบบนี้นะครับ สามารถใช้แบตด้วยกันได้นะครับ อย่างตะกี้เนี่ยพอมันฉุกเฉินเราสามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้ อย่างสำหรับตัวบล็อกไฟฟ้าก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ แต่จริงๆไม่แนะนำเพราะว่าแอมป์มันน้อยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยใช้รอบค่อนข้างสูง ใช้กำลังค่อนข้างสูง ใช้แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่แนะนำตอนนี้จริงๆแบตยังไม่หมดนะ 18 รูนี่แบตยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีก 1 ขีดนะครับซึ่งเราไม่ได้เจาะแค่นี้ 18 รูนะ อย่างตะกี้ที่เห็นมาว่าเรา test ตั้งแต่อยู่ที่บ้านมาแล้วนะครับ ทั้งเจาะน็อตนะครับ ทั้งเจาะรูขัด เจาะปูนนะครับ ใช้แบบครบครันเลย ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบช่วงนี้ของเรานะครับ เป็นครั้งแรกของเราเลยนะครับ กับช่วงแกะกล่องรีวิว สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะ ว่าอยากให้เรารีวิวอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะหาของมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่แล้วตอนนี้พอดีพี่อีทส่งของมาให้อีกอันนี้เป็นโรตารี่ที่เรามีอยู่เหมือนกัน แต่เนี้ยเราใช้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ก็เหมือนกันใช้แบตเป็นแบตแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบต 4 แอมป์นะครับ ซึ่งเป็นแบตแบบเดียวกับที่เราใช้ในตัว บล็อกไฟฟ้านะครับนี่ใช้ด้วยกันได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเครื่องมือช่าง Puma นะครับก็สามารถเข้าไปที่เพจของ Puma ได้เลยนะครับเป็นเพจ Puma Tools Thailand หาได้เลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราอยากที่จะใช้อะไรบ้างนะครับเขาจะมีข้อมูลอยู่ในเพจเลยนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าเครื่องมือที่เป็นประเภทไร้สายแบบนี้นะครับกำลังที่จะทยอยเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามดูได้เลยที่เพจ Puma Tools Thailand ฝากไว้ด้วยนะครับช่วงใหม่ของเรานะครับแกะกล่องรีวิวนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ